Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nsp Review นะครับมาครั้งนี้ผมได้เจ้าตัวนี้มาครับ Iguanus นี่ ชื่อ Iguanus ตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวของภาค Transformers Legacy นะครับอันนี้จะเป็นกล่องม่วงๆตัวม่วงๆอย่างนี้นี่นะครับภาพสภาพกล่องตัวนี้เป็น Core Class นะครับ ด้านบนก็จะเป็นนี่รูปรถมอเตอร์ไซค์ร่างแปลงสีสันสวยงามด้านข้างก็จะเป็นร่างหุ่นยนต์เป็นภาพอาร์ตนะครับสวยๆแบบนี้ด้านหลังครับนี้ อันนี้ก็เป็น 15 สเต็ปในการแปลงร่างจาก หุ่นยนต์เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านข้างอีกอันนึงโอเคเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของเจ้า Iguanus ตัวนี้นะครับ Iguanus ตัวนี้นี่เลย ตัวนี้เป็น Core Class นะครับ เริ่มมาเราดู ใบประกอบแปลงร่างกันดีกว่านะอันนี้ มาใบเล็กๆไม่ใหญ่นี่มา แปลงร่างจาก ตัว Iguanus แปลงเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ อีกด้านหนึ่งนี่ก็จะเป็นการแปลงร่างอีก ที่เหลือขั้นตอนต่อมา แล้วก็นี่อาวุธของเจ้าตัวนี้มันสามารถรวมร่างเป็นดาบได้ เอาละอยู่กับตัวไหนกันบ้างเนี่ยอันนี้อยู่กับ Iguanus ส่วนนี้อยู่กับสกายวาร์ปแล้วก็อยู่กับฮอตรอด สงสัยต้องไปตามหามาแล้วโอเคครับผมเรามาดูเจ้า Iguanus กันก่อนดีกว่านะครับนี่คืออาวุธที่ว่านั้น ครับ ดูส่วนสูงกันก่อนดีกว่า นี่ตัวนี้เป็น Core Class ความสูงมันจะอยู่ที่ เดี๋ยวนะวัดก่อน ประมาณ9เซนครึ่งครับนับถึงจะงอยหัวข้างบนนี่นะ9เซนครึ่ง นะครับ เป็น Core Class สีม่วงแล้วเดี๋ยวเรามาดู detail อาวุธกันก่อนดีกว่าอันนี้อย่างที่บอกอย่างในใบประกอบเมื่อกี้ นี่เอาไว้รวมร่างเป็นดาบใหญ่ได้ เป็นปืนเนาะน่าจะเป็นปืน detail จัดว่าโอเคเลยครับดูดีลงสีสวยงามเลยตัวนี้ นี่นะครับ เรามาดู detail เจ้า Iguanus กันบ้างนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นเหมือนกับพวกกิ้งก่าอีกัวน่านะนี่ นะอย่างนี้ครับผม นี่ลงสีตามาให้แอบเลอะนิดนึงนะผมเห็น นี่แล้วก็ ตรงตัวนะครับนี่สีทองสีแดงตัวสีม่วงมีเข็มขัดนี่ด้วย แต่ว่า detail ตามตัวเนี่ยตรงขาเนี่ยผมว่าโอ้โหทำมาได้ละเอียดยิบเป็นเนี่ย นี่ตรงขาตรงสีทองตรงหัวเข่านี่นะนี่ดูทำตาเป็นเกล็ดๆนี่อย่างนี้ นี่แล้วก็เท้านะครับทำเป็นเล็บแบบนี้นี่ ตรงแขนนะนี่ก็ทำเป็นลายเหมือนกันนี่ดำใส่เหมือนกับเป็นปลอกแขนเป็นสนับนะ นี่ล้อหมุนได้ล้อสีชมพูชมพูนะนี่ ด้านข้างครับอย่างนี้ นี่ดูด้านหลังนี่มีตา Decepticon นี่ตินี่ นี่นะครับนี่ด้านหลังมันจะเป็นหางนะตัวนี้ นี่ โอเคครับผม เอาละเรามาดูจุดขยับกันดีกว่า นี่ครับผมหัวนะครับหันซ้ายหันขวาได้ งันหน้าไม่ได้นะขงกได้นิดหน่อยอย่างนี้ นะครับ แขนยกได้ครับเป็นบอลจอยนะอย่างนี้ นี่อย่างนี้ ยกแขนได้หมุนได้นี่นะครับข้างนี้เป็นบอลจอยเหมือนกันตรงข้อศอก งอได้ ขยับได้อย่างนี้ครับผมหมุนได้รอบเหมือนกันนี่ นะครับส่วนขานะครับกางได้ประมาณนี้ เตะด้านหน้า เตะด้านหลัง เตะด้านหลังไปได้แค่นี้ติดดีไซน์นะครับเนี่ยเป็นบอลจอยอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี่หัวเข่าก็เป็นบอลจอยเหมือนกัน นี่นะขยับได้แบบนี้งอได้ประมาณนี้ครับผม งอได้อย่างนี้ ส่วนข้อเท้านี่นะครับนี่ เป็นบอลจอยเหมือนกันหมุนได้รอบนะครับ ขยับเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อย แต่หน้าหลังได้นิดเดียวนะครับนี่ด้านหลังประมาณนี้ ได้เท่านี้เองนี่อย่างนี้นะครับ ตรงเอว หมุนได้ไหมเอวหมุนได้นิดหน่อยครับ อ่ะหมุนได้รอบ อย่างนี้ครับผม ไม่ใช่นิดหน่อยนะหมุนได้รอบนี่นะ โอเคจุดขยับของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม เอาละครับเรามาจับเจ้า Iguanus แปลงร่างกันดีกว่านะครับนี่เริ่มแรกเลยนะครับเราจับหัวมันให้ตรงๆนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็หันหลังมากางแผงหลังมันขึ้นมาครับผม จะเป็น2จังหวะอย่างนี้นะเห็นไหม อย่างนี้ก่อน กางขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็งัดขึ้นมาครับผม นี่นะครั้งแรกที่เล่นนะครับตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างแข็งนะ ให้เวลากดเนี่ยถ้าระวังกันด้วยนะครับผมกลัวมันหักเพราะว่าครั้งแรกที่ผมแปลงร่างมันอ่ะมันค่อนข้างแข็งผมแบบไม่กล้าดันสุดกลัวมันหักนะครับแต่ถ้าเกิดดันมาเนี้ย จับอย่างนี้นะจับให้มันแบบ ประคองไว้นะครับดันมาอย่างนี้นะมันจะกึกอย่างนี้ นี่ตรงเนี้ยตรงกระโดงหัวมันเนี่ยมันจะพอดีกับร่องตรงนี้ แล้วก็ปิดมาได้ครับผมเนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมสลัก อันเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยใส่เข้ามาตรงหน้าอกเนี่ยอย่างนี้นะครับปิดมาอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ครับผมเสร็จแล้ว ตรงล้อนะครับ อันดับแรกอันหน้าเนี่ยก็กลางมาอย่างนี้ นี่เสร็จปุ๊บอันนี้ข้างหลังก็จะอยู่ประมาณนี้อย่างนี้ครับผม แต่ล้อหลังจะเพิ่งกลางนะครับเราบิดตัวมันก่อน บิดตัวมันออกมาอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยตรงขานะครับเราบิดกลับมาอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ ทั้งสองข้างนะครับบิดกลับมาอย่างนี้ นะอาจจะงงนิดนึงนะบิดไปบิดมาเนี่ยเสร็จแล้วรองเท้าแล้วก็บิดกลับไปคืนอย่างนี้ครับ เนี่ย มันจะทำให้งงนิดหน่อยบิดไปบิดมานะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงแขนนะครับเราก็ยกขึ้นไปข้างบนก่อน จับยกขึ้นไปอย่างนี้ชูแขนไว้ก่อน นี่ ล้อหลังแล้วก็บิดมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะพอดีกับตรงเข็มขัดเนี่ยมันจะเป็นเว้าพอดี เสร็จแล้ว ขาแล้วก็หักมาอย่างนี้ ทั้งสองข้างนะ หักมาเนี่ยสังเกตดูมันจะมี ตัวเดือยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ข้างนี้กับรูตรงพนักเก้าอี้เนี่ยเห็นไหม แต่เดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปนะแต่เราต้องพับเท้ามาอีกก่อนพับเท้ามา หักข้างนี้ก่อนครับผม เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ กับรูตรงเท้านี่เห็นไหม เนี่ยใส่ให้พอดีกันนะครับทั้งบนและล่างเลยตรงนี้ ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่เข้ามาปึ๊บ เสร็จแล้วตรงเท้าเนี่ยข้างนี้เราก็มาใส่ ให้พอดีล็อกนี้มันจะพอดีล็อกกันอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับผม ใส่ลงไปอย่างนี้ ข้างนี้จะใส่ยากนิดนึงนะ มัน เพราะมันล็อกแล้วอย่างนี้ ปึ๊บ ตรงเท้าข้างนี้ก็เหมือนกันครับผม แบบนี้กดเข้าไปปึ๊บอย่างนี้ ได้ข้างหลังละข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนิดนึงนะครับมัน ค่อนข้างที่จะ เรียกยังไงดี มันจะค่อนข้างที่แบบเหมือนกับฝืนๆมานิดนึงนี่ นะเราปรับมือให้เป็นอย่างนี้ครับผมอย่างนี้ ทั้งสองข้างนะ บิดมันออกมาอย่างนี้ มาอย่างนี้นะ ไอ้ตรงใต้มือเนี่ยมันจะมีรูใหญ่หน่อยใส่พอดีกับตรงหน้าล้อนี่ แล้วก็จับมานี่เนี่ยสังเกตอีกทีอีกนิดนึงครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้ มันจะมีเดือยเล็กๆตรงนี้ ให้มาประกบใส่ตรงนี้นะตรงร่องตรงนี้ อย่างนี้นะพับอย่างนี้ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับเนี่ยพอใส่แล้วเสร็จมือมันจะบิดอย่างนี้ได้ ทั้งสองข้างนะ ปึ๊บใส่เข้ามาอย่างนี้ นี่ มือมันจะเข้ามากับร่องมาใส่พอดีอย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผม อีกข้างก็เหมือนกันอย่างนี้ นี่ อาจจะยากนิดนึงนะมุมองศาต่างๆครั้งแรกที่ผมจับมันแปลงร่างผมเสียวมากเลยเสียวอุ้ยหลุดมือ ผมเสียวมากเลยเสียวมันหักมากเลยตรงนี้ เสียวแขนมันหัก นี่นะครับ จับใส่เข้าไป เนี่ยเห็นไหมมันจะองศามือข้างนี้ แขนข้างนี้มันจะเข้ามาแต่ข้างนี้มันยังไม่เข้านะ เราต้องเอาให้เข้าก่อนนะครับนี่อย่างนี้ นี่ ปึ๊บ นี่ พอเข้าแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ครับผมเสร็จแล้วตัวอาวุธเนี่ยเราก็มาติดด้านบนอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้ามาฮึบอย่างนี้ เสร็จแล้วครับร่างมอเตอร์ไซค์ของเจ้า Iguanus นี่ นะเราหมุนได้อย่างนี้เลย และนี่ก็คือร่างมอเตอร์ไซค์ของเจ้า Iguanus นะครับเรามาดู detail กันก่อนดีกว่านะครับเริ่มแรกนี่ครับผมด้านข้างอย่างนี้นะ นี่เลยเป็น detail ต่างๆเห็นไหม เป็นลายเนี่ยตรงเนี้ยด้านหลังก็มีเป็นลายมันก็เป็นลายเครื่องยนต์มาให้เนี่ยด้านหน้าก็มีเห็นไหม เดินลายมาให้นี่ ส่วนตรงล้อนี่นะมันก็หมุนได้นี่หน้าหลังหมุนได้นะครับอย่างนี้ นี่แบบนี้ อีกด้านหนึ่งนี่ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับ นี่ ด้านล่างก็จะเป็นเห็นล้อแบบนี้อย่างนี้ครับผม นี่มันสามารถเอาตัวที่เป็นตัว Core Class ด้วยกันมาขี่ได้นะเอามาลองเล่นดูนะครับตัวนี้ นะนี่ detail ต่างๆหน้ารถก็จะเป็นประมาณนี้ เอาละครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Iguanus กันก่อนดีกว่านะครับอันดับแรกเลยผมต้องขอชมเลยนะครับว่าตรงนี้ถึงแม้มันจะเป็น Core Class นะแต่รายละเอียดดูรายละเอียดตรงหัวนะครับทำออกมาได้แบบละเอียดมากๆนี่เห็นไหม การเดินลายเดินเกล็ดทำต่างๆ detail ต่างๆนี่ผมว่ามันดีกว่าพวก Leader Class หรือพวก Deluxe Class บางตัวอย่างเนี้ยดูสังเกตดูทางหน้านะตรงแขนนี่อย่างนี้ นี่ตรงหน้าอกตรงขานี่ทำมาได้แบบดีมากเลยครับตัวเนี้ยเนี่ยนี่นะ เนี่ย detail ดีมากเลยครับนะสีสันก็ลงตัวนะสีม่วงชมพูทองเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวมันนะตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นตัว Pretender ออกมาเป็นตัว ของเล่นเท่าไหร่นะนอกจากตัว G1 ที่เมื่อก่อนที่เป็นแบบใส่เกราะเนี่ยเป็นตัวเนี้ย ที่ผมจับแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันลงตัวดีนะตัวเนี้ย ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียผมขอติอันเดียวเลยคือทำไมเขาไม่ทำเป็นไซส์ Deluxe Class เนี่ยทำเป็น Core Class มามันเล่นได้แบบไม่หนำใจเท่าไหร่ยังไม่จุใจในการเล่นเลยเนี่ย จับมามันแบบตัวมันเล็กเกินไปนะแต่สำหรับตัวนี้ detail ดีครับผมชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะใครสนใจตามหาผมว่ายังหากันได้นะครับตัวนี้หาไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเหมือนกับคนเขาไม่ค่อยชอบเล่นกันนะแต่สำหรับผมชอบในการ detail ตรงต่างๆเนี่ยทำมาได้ดีมากแถมอีกอย่างคือนี่อาวุธมันสามารถเอาไป รวมกับอีก2ชิ้นได้ซึ่งผมจะตามหามาให้ได้ใน ครั้งหน้าๆถ้าผมเจอนะผมจะเอามารวมร่างกันให้ดูนะครับนี่ นะครับสุดท้ายแล้วผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ใครสนใจหาตัวนี้ไปตามหากันได้ครับผมว่าไม่ผิดหวังนะตัวนี้โอเคครับผมคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
Though they might already
เย้ Yes.